อ้าวทำงานทำงาน ใครจะมาขายเวนะเฮ้ยใครจะมาขายเวนะเฮ้ย มาแล้วเออ เรามาดูพัฒนาการวันนี้ สุดยอด พ่อค้า
Day.
เย้เอามาแล้วเก้าอี้มาแล้ว
Day. Day.
เอาเก้าอี้ออกมามาแล้วเออ
Day.
เอาละกล้วย
เอา
เอาเอาได้เดี๋ยวทำงานก่อนมาสวัสดีคุณผู้ชมก่อนสวัสดีครับ
I go.
อ่าอ่าโอเคอันนี้เหรอ อ่าโอเค เวมีกี่รสชาติห้ารสชาติกินหนึ่งเดือนลดกี่กิโล
ห้า ห้า
ห้ากิโล โอเคนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็น นี่คือเวรสสตรอเบอร์สตรอเบอร์
อี
ลี่
เด
โอ้ เวรสช็อกโก
และ
และอ่า และนี่คือเวรสกา เฮ้ย ดูกันดิเวรสกา
เต
กาแฟ และทางนี้คือเวรสซู
เก
กัด เยี่ยมมาก และข้างหลังนี่คือชา ชาอะไร รสชาอะไรลูก ใครแม่เอากล้วยมาวางตรงนี้วะจบเลยเนี่ย ดูดิ ที่รักของพ่อ จบเลยครับโดนดึงเบี่ยงเบนความสนใจ ไปที่กล้วย ก็อย่างที่บอกนะครับหนึ่งเดือนลดห้ากิโลนะครับเรากินแทนมื้ออาหารได้นะครับช่วงเย็น นะครับจะทำให้อิ่มแล้วก็ไม่หิวจุกจิกนะครับตอนนี้วัดสันยังเม
อะไร อะไร
เออเอาเอากล้วยเหรอเดี๋ยวป้าปอกให้ไหม
เอ้ ย
ไม่กินข้าววะฮะ หาเรื่องให้ป้าโดนม้าด่าอยู่เรื่อยเนี่ย ฮะ โอเค ไอ้นี่เรียกอะไร
เก
เว
กี
อ่ะเอาไปเลย โอ้โห กินกล้วยก็ได้มื้อเช้าโอเค คาร์โบไฮเดรตเหมือนกันใช่ป่ะ เออ อ่ะ โอ้โห สรุปนี่มานั่งกินกล้วยเหรอลูกไม่ได้มาช่วยป้าขายเหรอฮะ ฮะขายไหม ไม่ขายนะ โอเค
ฮะ
อ่ะ กล้วยเขาเรียกบานะ
จะตัก
บานาน่ะป้าป้าชื่อดีเจเพชร
ตัก
จ้านี่น้องไทย
ตัก
จ้า อืมอืม
อืม
เปลือกลอนเปลือกลอนเปลือกลอน อ่ะเราไปกินกล้วยกันดีกว่านะสวัสดีคุณผู้ชมหน่อย บ๊ายบาย
อืม
อ่ะพูดก่อน see you
ดู
see you
ดู
มากินให้หมดก่อน หมดยัง
ดู
อ่าพูดก่อน see you
อืม
บ๊ายบาย อ่ะ
อืม
ไปนะ เฮ้ยแมงวัน แมงวันเห็นป่ะหาจัดการกันก่อน เราเป็นนักล่าแมงวัน เรียบร้อย
เบ
เรียบร้อย เย่เลยเย่เย่
ไอ
เย่
ไอ
เพลงอ้าวเพลงใคร
เจ
เพลงพี่อะไร
เจ
พี่เจ ฮะ โอเค ไปเก็บเวละ
ไอ
เอาอีกเอาอีกเดี๋ยวป้าจัดการให้ นี่รสชาเขียวชาอะไร
เด
ฮะ
เจ
เขียวโอเค ดีมากวันนี้ทำงานดีมาก ดี เยี่ยม เวของเรามีขายที่วัดอะไร ไม่เคยสอนนะครับไม่รู้จำได้หรอวัดอะไร
ป๋า
วัดสัน พูดสิ
ตัน
เออวัดอะไร
ตัน
วัดสารเก่งมาก อืม
อะอะ
เอาเว้ย อีกหน่อยมีคนช่วยขายเวเว้ยไปแล้วนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย ขายมาแล้ว